วันนี้เรามา test ว่าวลายธงชาติไทยค่ะ ตัวนี้ตัวที่สอง เสียงธนูลั่นๆเลยค่ะ วันนี้ลมแรง ถือว่า test ผ่านค่ะ ตัวนี้ขึ้นดีค่ะ ลมแรงค่ะ เสียงธนูดังดี ดังมากเลยค่ะ ตัวนี้ลายธงชาติตัวที่สองก็ test ผ่านแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ